แปลก ระวังรถนะระวัง
ก็ ได้ครับ
อ๋อแล้วระหว่างที่รอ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 งานหรือว่าหรือยังไงพี่
ก็คือมันมีงานประจำเป็นยักษ์เพราะว่าผมรับรับบทบาทเป็นยักษ์ใจเรียนมาก
อ๋อ อ๋อ
อยู่สามเสียนเมื่อก่อน
อ๋อตอนนี้ยังยังยังรับเล่นอยู่ไหมพี่ก็ยังรับเล่นอยู่
รับเล่นเป็นอิสระ
เป็นอิสระเป็นอิสระแล้ว
ก็
อันนี้ ขายแตงแตงโม
ตัวนี้มันมันแล้วแต่ของสวนส่วนใหญ่บางทีมันจะจะมีเอ็กซ์ตร้ามี top up ปนมาบ้างแต่ว่า top up ตอนนี้มันหมดแล้วขายเออเราเคยเล่นละครนี่ว่าแต่งแม่งแล้วเลย
อ๋อ อ๋อเอาแบบนี้เลยเราก็เล่นละครเลยอ๋อครับขายปกติขายแถวไหนพี่
อะไร เอาแบบนี้เลยใช่ครับ ปกติผมก็ขายในหมู่บ้าน
ผมเคยผ่านมาผมไม่เคยเห็นตรงนี้อะ
เมื่อเมื่อก่อนอ่ะผมไม่ได้แต่งตัวแบบนี้เมื่อก่อนผมมีรถปิกอัพเขียวคันหนึ่งเมื่อปีสองปีที่แล้วผมใช่ครับ
อ๋อ ครับอ๋อครับ โอ้ช่องแปดเนาะ
ของช่องแปดของเรานั่นแหละ
อืม ครับ
จะถามว่าเราเคยไปทุกช่องไหมไปทุกช่องแหละสามสิบปีแล้ว
ไปทุกช่อง อืมวนเวียนอยู่กับวงการบันเทิงเนาะ
ใช่พี่
ครับ
เราก็ไปเล่นแทนกันได้แต่เพราะหุ่นมันใกล้เคียงกันส่วนใหญ่เราก็จะมา
ครับ อ๋อ
ทำแบบนี้เพื่อที่จะสร้างคอนเทนต์เป็นจุดขายของตัวเอง
อืม อ๋อสร้างคอนเทนต์เนี่ย เป็น ด้วย
อ่าผมจะอยู่ซอยหกทับสี่
ครับ
แล้วทีนี้ก็ไอ้ตรงเนี้ย ก็จะมาขายแบบถ้าไม่มีรถใครจอดผมถึงจะได้ขาย
อ๋อครับแล้ว
<laughs> ถ้าผ่านไปผ่านมาก็สร้างรอยยิ้มให้เด็กๆเลยเขาก็หัวแล้ว
ครับอืม ปกติแล้วพี่แต่งตัวแบบนี้ทุกครั้งเลยไหมครับ
ถ้าผมออกขายแตงโมผมจะต้องแต่งครับ
อืมครับ
ถ้าเจอผมก็ทักได้ไม่เป็นไรถ่ายรูปไม่ต้องซื้อก็ได้ก็ทักกันได้คุย
อืม ครับ เด็กๆคนผ่านไปผ่านมาเห็นเขาว่ายังไงบ้างครับพี่
เขาเมื่อกี้เขาเลยไปแล้วเขาวนกลับมาเขาให้พ่อให้แม่เขามาถ่ายขอถ่ายรูปด้วยอ่า
ถ่ายรูปอ๋อครับ
ครับก็สนุกดี
ครับผม
ก็มันเป็นการ สร้างกระแสช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไปอีกทางหนึ่งเพราะว่า
อื มครับ
มันมันซบเซาเนาะอย่างว่าแหละ
ครับ อืม
แต่เราก็ต้องเข้าใจเหตุผลแหละ
ครับตรงนี้เราดีกว่าดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆเนาะแล้วก็ออกมาสร้างคอนเทนต์แต่งตัวขายของอะไรอย่างงี้เนาะเรียกรอยยิ้มของผู้ผ่านไปมาเนาะ
<laughs> ใช่ครับพี่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับดีกว่าดีกว่าที่เราจะเออเป็นพ่อค้าแตงโม ปกติก็คือขายทั่วไปเราก็ไม่ต้องแต่งถามว่าลำบากไหมการแต่งตัวมันมันก็ไม่ได้ลำบากนะแต่ว่า
อืม
มันอยู่ที่ความชอบ
ครับ
ถ้าเราชอบกับมันสนุกกับมันก็ ทุกคนมีสิทธิ์แต่งได้ถ้าเราเราต้องการที่จะสร้างสรรค์สีสัน
อืมครับ ครับตรงนี้ทำไมถึงถึงเลือกเป็นแต่งตัวเป็นเงาะป่าอย่างเงี้ยครับ
<laughs> คือ ด้วย มันแต่งง่ายสุดแล้วอ่ะ
แต่งง่ายสุดแล้วอืมครับ
อ่าแต่ไอตัวเครื่องสำอางก็คือเราต้องมาร์กหน้าก่อนแล้วค่อยมาแต่งมันไม่งั้นมันจะเช็ดออกยาก
อืม
อ่าตลับแต่งหน้านี่ก็ไม่ได้ถูกนะตลับละสี่ร้อย
<chuckles> ยอมซื้อ
<laughs> ยอมซื้อเพื่อที่จะแต่งสร้างสีสัน
ยอมซื้อมาสี่ร้อยมาแต่งหน้าอืมครับ
อ่าใช่ครับ
อืม
ก็แม่แม่ให้ซื้อ ครับก็เลยโอเค
อ๋อครับ อื อันนี้ไปกันใหญ่เลย
เข้ากันใหญ่
ครับ
วันนี้ผมยังว่าผมแต่งไม่เต็มที่เพราะผมก็มองมองมองเอ๊ะจะทำยังไงดีเพราะว่ามันทำแบบฉุกละหุกเนาะช่วยเพื่อนเนี่ย
อ๋อ อืม ครับอ๋อแล้วเพิ่งแต่งวันนี้วันแรกด้วย
เพิ่งแต่งวันนี้วันแรกแล้วก็กะว่าถ้าล็อตนี้หมดปุ๊บเพื่อนเขาก็บอกว่าให้ไปเอามาอีก
ครับ อืมครับ
คือล็อตนี้เอามาลองก่อน
อืม
ช่วยเขา
ครับแล้วผลตอบรับเป็นไงครับ
โอเค
โอเคคนคนเข้ามาซื้อเยอะเยอะอยู่เหมือนกัน
ใช้ได้ครับ ครับเข้ามาซื้อเยอะแล้วเข้ามาถ่ายรูปเยอะ
ครับขอถ่ายรูปเยอะด้วยอ๋อครับ
ส่วนขอถ่ายรูป ครับผมก็ขอบคุณมาก
ครับ เชิญชวนหน่อยพี่ ฝากฝาก
ครับก็ฝากทางร้านด้วยนะครับกับ จากเงาะสะเดิด แดนลำดวนครับ Facebook ใช้คำว่าสะเดิด แดนลำดวนแล้วก็ YouTube ก็สะเดิดพาลุยทั่วถิ่นแดนไทยแต่ว่าการ มีร้านแตงโมแบบนี้ใครๆก็สามารถทำได้นะครับสร้างเป็นการสร้างอาชีพไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตามถ้าคุณมีความตั้งใจมีความรักแล้วผมขอสนับสนุนอีกแรงหนึ่งครับไม่อย่าไปคิดว่าเราแย่งกันนะคือเราช่วยกันทำมาหากินแล้วก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเรามันจะได้ กระจายกระจายกันหน่อยเนาะครับขอบคุณมากครับ มันเป็นการที่ว่าอยากให้คนกินมาลองกินแตงดู
ครับ
มันง่ายกว่า
อ๋อสิบบาทก็มีเป็นเนื้อทรายเนื้อทรายหรือหวานหรือไงหรือยังไงพี่
นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะให้ลูกหนึ่ง มันจะเป็นเนื้อที่ว่า แตงโมมันแดงดีนะ ลูกเล็กก็แดงอ่ะ <laughs> มันมันก็อร่อยในอีกแบบหนึ่ง
เป็นไงครับ
ใช้ได้ครับ ขายเองชิมเอง ครับมันมีหลายราคาครับมันจะมีหกสิบก็มีเจ็ดสิบหรืออะไรเงี้ยแล้วแต่ป๋า เพราะถ้าข้นมันเล็กเนี่ยมันจะมันจะแดงแต่ว่าถ้ามันไม่แดงป๋ามาคืนเลย แต่สำหรับเด็กๆตัวน้อยๆผม
ขอบคุณ
ขอบคุณครับยังลูกขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวถ้าอร่อยแล้วมาซื้อลุงใหม่นะลุงจะหยอดตรงเนี้ย
พี่
โอเค
รจนาตามหารจนา
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ลุงครับทำไมถึงแวะซื้อลุง
แต่งตัวดีหน่อยครับ
เห็นแต่งตัวแปลกๆใช่ไหม ก็เลยแวะซื้อ
ครับชอบ
ชอบไหมลุง
ชอบครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
เด็กๆจะชอบนะผมว่า
เด็กๆ
เตรียมพบกับการวิเคราะห์เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมืองเสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online